สวัสดีชาวราศีพิจิกจ้ะราศีพิจิกที่มาอ่านความรักความสัมพันธ์ให้คุณนะจ๊ะปักของวันที่ สิบเอ็ด นะคะ จนถึงวันที่ ยี่สิบ จ้าเอาละค่ะ มาจากคนชาวราศีพิจิกจ๋าไอดีไลน์คิมดูดวงส่วนตัวคิมแปะไว้ให้เรียบร้อยที่บนจอแล้วนะจ๊ะ ตรงนี้แบบส่วนรวมนะคะ เราไม่ดราม่ากันดูขำๆดูเป็นบันเทิงนะคะ ฟังหูไว้หูนะจ๊ะ ตามนั้นจะเรื่องราวสลับกันได้สลับกันเอาเองเลยคิมอ่านด้านเดียวจ้า มาค่ะคนชาวราศีพิจิก มาดูพลังงานคุณซิว่าคุณเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ อือหือทำไมล่ะ ขอดูหน่อยซิขยายหน่อย โอเค คุณดูมีความหวังของจริงเลย หวังจากอะไรก็ไม่รู้ล่ะ Emperor ค่ะ อือหือ Page of Wands ค่ะ โอเค Page of Pentacle แปดถ้วยนะจ๊ะ และก็เป็นแปดดาบ เอาล่ะคิมขอบอกว่าความหวังของคุณนะคะ ดูเหมือนมันจะมาคู่กับความผิดหวังทันทีนะคะ คือมันอาจจะมีข้อจำกัดหลายๆอย่างที่คุณเจอตอนนี้ บางคนคุยกับต่างชาติด้วยนะ บางคนเนี่ยคุยกับคนที่ เขาเรียกอะไรสถานะเขายังยังยังไม่เคลียร์หรืออะไรก็ตามนะคะ ดูมันมีข้อจำกัดเยอะมากเลยตรงนี้นะจ๊ะ คุณรู้สึกว่าแรกๆคุณคุณไม่ได้อะไรกับเขา แต่หลังๆเนี่ยคุณเริ่มมีความหวัง แต่มันมีความหวังแบบเป็นข้อจำกัดที่มันหวังไกลไม่ได้อะคิมมองอย่างนั้นนะคะ มันหวังไปไกลกว่านี้ไม่ได้แก มันรู้สึกว่ามันมันพอมันจะเดินไปตรงนี้ มันมีกำแพงทันทีเลยนะคะ พอจะเบี่ยงซ้ายหน่อยเดินไปได้ไกลอีกหน่อยก็จะมีกำแพงทันที ดูเหมือนเป็นความหวังที่มันตันไปหมด นะคะหวังแบบที่ไม่รู้จะหวังได้มากแค่ไหนดีกว่าคิมมองแบบนั้นนะคะนะแต่คุณก็ยังพยายามที่จะคุยพูดคุยนะคะ keep contact กับเขาอยู่ตลอดเวลานะคะเพื่อที่จะหวังว่ามันจะเป็นอะไรที่มันดีๆได้ในสักวันหนึ่งแต่ตรงนี้คิมอย่างที่บอกว่าคุณก็ยังไม่เห็นหรอกมันจะไปได้ถึงไหนนะคะคุณยังไม่เห็นนะคะคิมก็ยังไม่เห็นเช่นกันแต่รู้ว่าคุณมีความหวังที่ที่มันทำให้คุณไปต่อได้อะคือนึกออกไหมคือถ้าไม่มีความหวังตรงนี้ไม่มีความรู้สึกตรงนี้คิมว่าคุณไปนานแล้วค่ะคนชาวราศีพิจิกนะคะเอาล่ะทีนี้ค่ะ มาดูเขาสิตัวเขาได้อะไรค่ะตัวเขาได้ Knight of Pentacles นะ มาถือเหรียญเลย King of Pentacles ค่ะอือฮึ The Empress ค่ะ Knight of Wands ค่ะ สองเหรียญค่ะ ขยายตรงนี้ได้สิบดาบคิมว่านะคนคนนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าต่างชาติหนึ่งละ อีกอีกแบบหนึ่งคือการที่ ตัวเขาเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนเหมือนพ่อม่ายแม่ม่ายที่ยังยังยังติดต่อกับครอบครัวอยู่เลยยังเหมือนเลิกกันไม่ขาดด้วยซ้ำหรือว่ายัง ยังมีอะไรที่ยังต้องต้องแบบยังต้องกลับไปหาคนเก่าๆของเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้มันเป็นข้อจำกัดตรงนี้นะคะตัวเขาเนี่ยไม่ได้ไม่ได้พยายามที่จะทิ้งคุณหรือพยายามที่จะไม่คุยกับคุณนะเขายังอยากมีคุณอยู่เรื่อยๆนั่นแหละแต่ทีเนี้ยมันมีข้อจำกัดหลายอย่างมากตัวเขารู้สึกว่าเขาก็ไปไม่ถูกเหมือนกันแต่เราพยายามที่จะเขาเรียกว่าอะไรเก็บเก็บเกี่ยวความรู้สึกตรงนี้เอาไว้ทั้งคู่นะคะคือไม่ได้มีใครทำลายความสัมพันธ์ของใครเลยนะคะคือแต่อย่างที่บอกว่ามันไปไม่สุดพอมันไปได้ไกลหน่อยมันก็จะเจ็บกันอยู่ทีเพราะว่าเขายังเคลียร์อะไรของเขาไม่ได้นะคะตัวคุณก็หวังสิ่งที่มันดีที่สุดนั่นแหละคุณก็ทำใจเย็นรออยู่นะแต่คิมมองว่ามัน มันรอมาแล้วมันไม่รู้จะได้หรือเปล่าอะถ้ามันได้มันจะโอเคนึกออกปะแต่นี่คิมไม่แน่ใจนะคะว่าคุณจะได้ไหมเพราะตัวเขาก็ยังหาคำตอบให้เรื่องนี้ไม่ได้เหมือนกันนะคะนั่นคือเรื่องราวที่ผ่านมาเรื่องราวทั่วไปนะจ๊ะเอาล่ะเดี๋ยวคิมจะพักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวคิมจะพอดพอดแล้วคิมจะมาต่อนะคะ เอาละจ้ะมาต่อกันนะจ๊ะมาถึงโหมดเจาะใจของคุณมาดูซิว่าในความรู้สึกคุณมันเป็นเช่นไรบ้างมันจะลึกลงไปอีกสักหน่อยหนึ่งค่ะคนชาวราศีพิจิกนะจ๊ะเอาละขอเจาะใจคุณหน่อย คุณได้ Nine of Pentacles อือฮึ คุณได้สี่ดาบ คุณได้ Justice ค่ะ คุณได้ The Fool ค่ะ แล้วคุณก็ได้สามไม้เท้าใจคุณเนี่ยที่บอกว่า มันไม่ได้หลอกตัวเองคุณไม่ได้หลอกตัวเองคุณรู้แหละว่า ตอนนี้มันมีข้อจำกัดนะคะคุณแค่อยากมีไว้เฉยๆอะตอนนี้คือมีเขาไว้ก่อนเพราะมองว่ามันก็ไม่ได้ทำร้ายกันขนาดนั้นคือการพูดการคุยกันเนี่ยการมีความสัมพันธ์อะไรกันเนี่ยมันคือมันเป็นการเข้าใจของคนทั้งคู่นะคะคือยอมรับความจริงกันทั้งคู่แต่แค่คุณอยากได้อะไรที่มันดีกว่าตรงนี้นะคะคุณไม่ได้คิดจะทำอะไรให้มันมากไปกว่านี้หรอกคิมจะบอกให้ในใจคุณน่ะนะคุณคุณโอเคกับมันไม่เป็นไรคุณยังมีความหวังคุณยังอยากมีเขาอยู่นะคะถึงจะทำอะไรไม่ได้คุณก็ยังโอเคแบบนั้นนะคะดีกว่าที่คุณจะจากกันไปคิมมองว่าคุณคุณน่าจะชอบเขามากเกินหรือรักเขามากเกินกว่าที่คุณจะจะจะเลิกกันคิมมองอย่างนั้นในใจคุณนะคุณจะรอค่ะคุณยังเป็นไพ่ของการที่รอโอกาสรอความหวังอยู่ในใจของคุณนะคะว่าวันหนึ่งมันจะโอเคแล้วคุณก็เชื่อว่าวันหนึ่งมันจะโอเคคือมันมีความ มันมีความมั่นใจตรงนี้อยู่ที่คิมก็ยังสงสัยอยู่ว่าทำไมคุณถึงได้มั่นใจขนาดนั้นว่าวันหนึ่งทุกอย่างที่คุณรอมันจะมันจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ นึกออกไหมคิมยังไม่ไม่ไม่เข้าใจไพ่ของคุณนะว่าทำไมคุณถึงได้มีความความคิดตรงนี้ขึ้นมาแบบชัดเจนเลยว่าวันหนึ่งคุณจะได้แน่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 เลยแน่นอนเลยกับอะไรที่มันชัดเจนแบบนั้นนะคะอะไรที่มันไม่มีข้อจำกัดนะคะวันหนึ่งคุณจะได้รับมันอะไรแบบนั้นนะคะตรงนี้คุณยังทำใจให้สบายอยู่กับความสัมพันธ์นี้นะคะยังไม่อยากคิดเยอะยังไม่อยากอะไรเยอะเข้าใจว่ามันมันไปถึงมันก็ตันมันไปตรงนี้มันก็ตันแต่ว่า กำลังเรียกโฟกัส อืม โฟกัสกับสิ่งที่เป็นอยู่อะไรแบบนั้นมากกว่านะคะนั่นคือไพ่ของคุณในใจคุณตอนนี้นะจ๊ะเอาล่ะค่ะ ทีนี้ เรามาเจาะใจเขากันนะคะ ขอเจาะใจเขาหน่อยสิว่าเขารู้สึกยังไงนะคะ คือไพ่คุณมันมีความหวังมากกว่าเขา อืม ไพ่คุณดูมีความหวังมากกว่าเขานะคะ ขอดูเขาแล้วกันจะได้จบเรื่องไปจ้ะ เขาเป็น The World ค่ะ อือฮึ เขาเป็นสองเหรียญ โอ้ เขาคิดหนักอยู่เด้อ เขาเป็นสิบไม้เท้าค่ะ เขาเป็น Page of Wands เขาเป็น The Devil เอาดับแรกเลยเขาหลงไหล ใช้คำว่าเขาหลงไหลคุณ นั่นว่าทำไม ต่อให้ต่างคนต่างมีข้อจำกัดหรืออะไรก็ตาม มันถึงยังไม่ยังไม่เลิกกัน เขาไม่ได้อยากทิ้งคุณไปเลยเพราะเขาหลงไหลคุณมากนะคะ เขาเรียกว่าหลงไหลแล้วก็ติดแงกอยู่กับคุณแบบนั้นแต่ ยิ่งหลงไหลคุณมากเท่าไหร่เขายิ่งแก้ปัญหาเขาไม่ออก อย่างที่บอกว่าเขาไม่ได้อยากที่จะจะแบบ จะจะเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดนะ หมายถึงว่าการไม่ชัดเจนอะไรเงี้ยเขาอยากจะให้มันชัดเจนกว่านี้แต่เขาไม่รู้จะทำยังไงคิมบอกได้เลยนะคะ มันก็เป็นเรื่องที่หนักใจของเขานะคะ ในขณะเดียวกันเขาก็ต้องรักษาจิตใจคุณด้วยนึกออกปะรักษาความรู้สึกของคุณด้วยอยู่ตลอดเวลาอะไรแบบนี้ไม่อยากให้คุณคิดมากไม่อยากให้คุณคิดไปเองไกลๆอะไรแบบนี้นะคะ คือมันเป็นงานหนักสำหรับเขาคิมว่าด้วยความที่เขาเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณ การที่จะดูแลใจใครคนหนึ่งที่ที่เปราะบางกว่าเขาเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากสำหรับเขาเช่นกันนะคะนะและไอ้คนที่เขาต้องไปดูแลใจนั้นเป็นคนที่เขาชอบมากๆด้วยนึกออกปะแต่อย่างที่บอกว่ามันอาจจะมีความเกรงใจเนี่ยคือของคนเก่าของเขา มันอาจจะมีข้อจำกัดอะไรหลายๆอย่างกับคนเก่าเขาที่ทำให้เขาสลัดคนเก่าไม่ได้นะคะ ก็อันนี้ก็ต้องไปดูกันแล้วกันว่ามันมันเพราะอะไรอะไรยังไงนะคะ ตามนั้นนะคะ นี่คือใจของเขาเอาล่ะได้ยินเสียงอะไรแปลกๆคือหมาคิมนะคะ <laughs> มันนั่งอยู่ข้างๆเลยจ้ะมาจาก ทีนี้มาดูวันที่สิบเอ็ดจนถึงยี่สิบนี้ค่ะคนชาวราศีพิจิก มาดูหน่อยว่ามันจะเป็นเช่นไรความสัมพันธ์คุณทั้งคู่น่ะ คุณได้สี่ไม้เท้าคุณยังอยู่ด้วยกันนะ คุณยังคบกันอยู่นะคะ Queen of Pentacles นะคะ เป็นสองถ้วยค่ะ เป็นเจ็ดดาบค่ะ อืม แล้วใบสุดท้ายได้เป็นหนึ่งถ้วย เอาล่ะคิมต้องบอกว่า คุณอยู่ในสถานะของคนที่ยังเป็นแฟนกันยังรักกันดี ใช้คำว่ายังรักกันดี แต่มันสุขไม่สุดหรอกนะ คิมใช้คำนี้ เพราะคุณจะคิดตลอดเวลาว่าหลุดจากคุณไป เขาก็กลับไปหาคนคนนั้นหรือกลับไปอยู่ใกล้กับแฟนเขาเมียเขาผัวเขาง่ายๆเลยอะนะ คือมันมันเป็นอารมณ์แบบนั้นมากกว่า คุณไม่รู้หรอกว่าความสัมพันธ์เขาสองฝั่งนั้นอะมันเป็นยังไงนะคะ คือเขาอาจจะบอกว่าเขาเขากำลังจะเลิกกำลังจะหย่าหรือหย่าแล้วหรือเลิกแล้วแต่อยู่คนละบ้านหรือว่ายังต้องมาคุยกันเรื่องลูกหรือคืออะไรคือมันเป็นเหตุผลแบบประเภทนั้นอะนึกออกปะทำให้เขาไม่ได้อยู่กับคุณแบบยี่สิบ ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ ความสัมพันธ์คุณยังอยู่คุณรักกันดีนะ แต่อย่างที่บอกว่าในใจของคุณมันสุขไม่สุดนั่นเองนะคะ มันมีเรื่องเนี่ยติดใจอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ก็ยังเป็นอยู่เขาเรียกว่าสถานการณ์คุณก็ยังเป็นอยู่นะคะนะไม่ต่างอะไรจากเมื่อก่อนหรอกแค่ มันเหมือนกับว่ามันเริ่มมีคำถามมากขึ้น แล้วมันก็เริ่มจะรู้สึกแย่มากขึ้น แต่คุณก็ยังก็ยังรักกันอยู่ยังไม่เลิกกันคิมก็ยังเห็นคุณเลิกกันนะคะ เอาตามนั้นเลยค่ะนะคะ นี่คือชาวราศีพิจิกค่ะ ทีนี้จากคิมขอดู คำแนะนำคุณหน่อย มีไหม คุณได้สี่ไม้เท้านะ มีสี่ไม้เท้า มีหกไม้เท้าค่ะ Queen of Wands Devil นะคะ Devil ใบหนึ่ง คุณได้สองถ้วย เขาบอกว่าให้คุณ ถามตัวเองดีๆ มองเยอะๆว่าสิ่งที่คุณทำอยู่นั้น มันผิดหรือเปล่า เอาดีๆนะ เข้าใจความรัก เข้าใจความสัมพันธ์ ว่าคนสองคนรักกันสมควรที่อยู่ด้วยกัน แต่คุณกำลัง เข้าไปยุ่งกับใคร หรือเข้าไปยุ่งกับครอบครัวใคร หรืออะไรก็ตามหรือเปล่าที่ มันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิด เขาอยากให้คุณไปหาดีๆ ไปหาเหตุผลดีๆ เอาให้ชัวร์ว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ สิ่งที่คุณเป็นอยู่ตรงนี้ จุดที่คุณยืนอยู่ คุณไม่ได้ทำร้ายใคร และคุณไม่ได้ทำร้ายตัวเองด้วยนะคะ นั่นคือสิ่งที่คิมฝากไว้ค่ะ นั่นคือทั้งหมดของชาวราศีพิจิกสำหรับคนที่มีคู่มีประเด็นนะคะ เอาละจ้ะ มา พักดราม่านะจ๊ะ และเรามาดู คนโสดแบบมีคนคุยกัน เอาละค่ะ คนโสดแบบมีคนคุยชาวราศีพิจิก คิมจะดูว่าทำไมคุณสองคนยังไม่ได้ใช้สถานะแฟนกันสักที ทำไมยังเป็นแค่คนคุยกันอยู่ คุณได้ Hermit ต่างคนต่างเงียบใส่กันหรือไง ขอดูหน่อยสิ สี่เหรียญค่ะ หนึ่งไม้เท้าค่ะ เก้าเหรียญ เจ็ดเหรียญ ใบสุดท้าย สถานการณ์คุณได้สองถ้วย คุณคือ คนคุยกันที่ ที่เหมือนคนไม่คุยกัน งงไหม ไม่งงนะ มีเหมือนไม่มี เออ ใช้คำว่ามีเหมือนไม่มี มีคนคุยก็เหมือนไม่มี ส่วนมากจะอยู่คนเดียวซะมากกว่า จะไม่ค่อยได้คุยกันหรอก คุยกันน้อยมาก ความสัมพันธ์ไม่พัฒนา แต่ยังมีกันอยู่ ไม่เคยทะเลาะกันด้วย ด้วยความที่คุยกันน้อยไง นะคะ ไม่เคยทะเลาะกัน คุยกันเมื่อว่าง เมื่อคุย แล้วก็อย่างที่บอกว่าไม่รู้จะชอบหรือยัง ไม่รู้จะรู้สึกรักเขาหรือยัง หรือว่ายังไง อยากได้ความสัมพันธ์หรือเปล่า กูก็ไม่รู้เหมือนกัน คืออารมณ์เป็นแบบไม่รู้ว่าจะเอาอะไรกับความสัมพันธ์นี้ แต่ก็ไม่เคยทำร้ายกันขนาดนั้น คุยกันเมื่อคุย ว่างค่อยคุย จนมันมีความห่างที่กว้างมาก มากๆเลยนะคะ มากๆเลย คือมันแทบจะไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้แลกเปลี่ยนความ ความคิดหรือว่าความรู้สึกอะไรกันเลยนะคะ เป็นการคุยแบบบทสนทนาที่มันแฝดมาก มัน มันแบบบางมาก มัน มันไม่หนักแน่น มันไม่มีอะไรเลยนะคะ มันเป็นการความสัมพันธ์ที่มีความหนักใจอยู่เล็กๆ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหา นึกออกไหม ด้วยความที่มันไม่ได้มีคอมมิตเมนต์อะไรเยอะขนาดนั้น แต่คุณก็ไม่ทำร้ายกัน นั่นคือทำให้คุณยังคุยกันอยู่ แต่แค่ว่าส่วนมากก็มีก็เหมือนไม่มีอ่ะ มีคนคุยเหมือนไม่มีอ่ะ อะไรแบบนั้นนะคะ ทีนี้ค่ะ มาดูวันที่ สิบเอ็ดจนถึง ยี่สิบ หน่อย สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ค่ะ คุณได้ The Sun นะคะ คุณได้ The Sun คุณได้หกถ้วยนะคะ คุณได้เจ็ดถ้วย อืม ได้แปดเหรียญ แล้วตรงนี้ก็ได้สี่ดาบ คุณยังเป็นเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือคุณอาจจะมีคนคุยคนใหม่ นะคะ คนชาวราศีพิจิกจ๋าด้วยความที่อ่าคนคุยคนนี้ของคุณเนี่ย มันมันดูไม่มีอะไรจริงๆ คุณเลยไม่ได้เปิดใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก มันมีคนเข้ามาอยู่แล้ว คุณก็เลยลองคุยกับคนคนใหม่ดูทำให้คุณมีความรู้สึกขึ้นมาดีขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ กับคนเก่าไม่ต้องถามถึงนะคะ สถานการณ์เดิมแบบเดิมยังยังก็ยังไม่คุยกันเหมือนเดิมนะคะ คุยบ้างไม่คุยบ้างคุยแล้วก็ไม่ได้อะไรก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ความสุขของคุณจะเกิดขึ้นจากการที่คุณได้คุยกับคนใหม่เท่านั้นนะคะ คิมเห็นการที่คุณคุยกับคนใหม่ เพื่อนร่วมงานเด็กรุ่นน้อง นะคะที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะทำให้คุณรู้สึกว่าเออคุณรู้สึกชุ่มฉ่ำขึ้นมาอีกสักหน่อยนึงอะไรแบบนั้นแต่ความสัมพันธ์ตรงนี้ยังไม่มีใครทำอะไรเกินเลยนะคะยังไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรแค่ทำให้คุณรู้สึกว่าอย่างน้อยก็ทำให้คุณเขาเรียกว่าหันเหความสนใจไปหาคนอื่นได้บ้างอะไรแบบนั้นคุณไม่ได้ผิดนะคะถ้าคุณยังไม่ใช้คำว่าแฟนกันคุณสามารถคุยกับคนอื่นได้คุณไม่ผิดนะจ๊ะตามนั้นนะคะนี่คือไพ่ของคนโสดแบบมีคนคุยนะจ๊ะเอาตามนั้นเลยจ้ะต่อไปค่ะเป็นคนโสดสนิทค่ะ เรามาดูคนโสดสนิทนะคะชาวราศีพิจิกกัน มาดูว่าที่ผ่านมาคนโสดสนิทชาวราศีพิจิกเนี่ยเป็นยังไงบ้างขอดูหน่อยสิ คุณได้สามเหรียญเลยสามเหรียญชีวิตเรื่อยเปื่อยเอ่ยแฉะแกสามเหรียญสี่เหรียญนะคะ The World ค่ะห่างไกลความมีแฟนมากบอกได้เลยคนพิจิกคนที่โสดสนิทเนี่ยนะคะเป็นชาริออตค่ะอือฮึ เป็นแปดไม้เท้านะคะแล้วตรงนี้ก็เป็นเจ็ดดาบเอาล่ะคิมมองว่าตัวคุณเนี่ยชอบที่จะแค่พูดคุย ชอบที่จะแค่พูดพูดคุยแต่ไม่ชอบการนัดเจอการ มาเป็นคอมมิตเมนต์กันจริงๆจังคุณไม่ชอบไทป์ของคุณคือต่างชาติหรือคนไกลหรือการ อ่าเขาเรียกหาแฟนผ่านทางโซเชียลมีเดียหาคนคุยผ่านทางโซเชียลมีเดียล้วนๆนะคะให้ไปเจอกันไหมไม่ไปบอกเลยขี้เกียจนะคะขี้เกียจไม่ไปเป็นชีวิตของคนที่เป็น introvert อะนะคะเป็น introvert คือชอบอยู่คนเดียวแต่อยากมีคนคุยนะคะคุยไปเรื่อยคุยแล้วไม่ได้อะไรด้วยแต่ก็คุยนะคะนะมักจะคุยกับคนที่เป็นไปไม่ค่อยจะได้คือ อาจจะคุยกับต่างชาติไกลๆคนที่มาเจอกันยากๆหน่อยคือ คือเป็นอารมณ์แบบนั้นไปนะคะคือไม่ได้คิดจะหวังเป็นความสัมพันธ์จริงๆจังๆหรอกคุณแค่ขี้เบื่อนะคะก็เลยอยากหาอะไรคุยเล่นแอปวนไปเล่นนู่นนี่นี่วนไปอะไรแบบนั้นมากกว่านะจ๊ะนั่นคือคนโสดที่ผ่านมาทีนี้จ้ะคิมขอดูช่วงวันที่สิบเอ็ดจนถึงยี่สิบหน่อย คุณได้สี่ถ้วยค่ะเออคุณเป็นคนที่เบื่ออะไรง่ายเนาะเบื่ออะไรง่ายแล้วก็เอาใจยากพอสมควรอะนะคะ The Fool มี Judgment นะ มีสองเหรียญค่ะ มีสี่ดาบเป็นช่วงที่คุณไม่มีแฟนไม่มีคนคุยหรือว่าคุณก็หยุดคุยกับใครหลายๆคนนะคะเป็นช่วงที่ความเปื่อยเหนื่อยเปื่อยเบื่อเข้าหาเข้าหาคุณค่ะคนชาวราศีพิจิกจ๋าคุณยังโสดสนิทของจริงโสดแบบ ช่วงนี้โสดแบบไม่มีไม่มีใครคุยด้วยเลยนะเพราะคุณไม่คุยกับใครเขาหรือเปล่าเป็นช่วงที่คุณเบื่อคิมมองว่าคุณอยากอยู่นิ่งๆคุณไม่อยากคิดอะไรอะไรเงี้ยคุณอยากจะเขาเรียกอะไรอ่ะอยู่กับตัวเองก่อนได้ไหมฟังเพลงวนไปดู YouTube วนไปคือต้องการแค่นั้นณขณะนี้คุณต้องการแค่นั้นคุณยังไม่ต้องการอะไรมากไปกว่านี้จ้ะนะคะนั่นคือทั้งหมดค่ะของชาวราศีพฤศจิกจ้าเอาละค่ะพิจิกจ้าเจอกันใหม่ในปักหน้าเลยนะคะราศีต่อไปราศีสุดท้ายเป็นชาวราศีธนูค่ะวันนี้คิมไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่จ้าบ๊ายบาย.